สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pierrot23 Channel นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ในคลิปเปิดโกดังวีรชนอย่างเช่นเคยนะครับซึ่ง servant ที่มาอยู่ในคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวแรกที่ได้รับการทำคลิปเปิดโกดังวีรชนถึง 2 ครั้งด้วยกันครับครั้งแรกที่ผมทำเนี่ยตอนนั้นนางก็เก่งนะครับครั้งที่ 2 คลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าตัวนางอ่ะอยู่ในสภาพที่ complete form มากๆเลยครับเพราะดิมยูเนี่ยปรับให้จนเก่งแล้วเก่งอีกนั่นเองครับ servant ตัวที่ว่าเนี่ยคือ meltlilith นั่นเองครับ servant ตัวนี้เนี่ยตอนที่ลงคลิปเนี่ยนางน่าจะกลับมา rate up ขึ้นมาในเซิร์ฟ NA พอดีนะครับเพราะงั้นเนี่ยใครลังเลที่เปิดหานางอยู่นะครับดูคลิปนี้ประกอบไปได้เลยนั่นเองครับเพราะงั้นก็มาครับผมมาดูว่า meltlilith เวอร์ชันโหดขึ้นเนี่ยนางมีอะไรดีบ้างนะครับข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม meltlilith นั้นจะอยู่ในคลาส Alter Ego และสำหรับคลาส Alter Ego นั้นน่ะความพิเศษของคลาสนี้เนี่ยก็คือจะสามารถตีคลาส 4 จตุรอาชาอย่าง Rider Caster Assassin Berserker รวมถึงคลาส Foreigner ได้แบบชนะทางนั่นเองครับส่วนพวกสามอัศวินเนี่ยคลาส Alter Ego จะตีแบบแพ้ทางครับเอาง่ายๆนะครับใครได้คลาสนี้ไปเนี่ยคุณจะรับ servant ที่สามารถนำไปเล่นกับด่านที่ศัตรูเนี่ยเป็น4อาชาได้หลากหลายสถานการณ์เลยทีเดียวครับและสำหรับ meltlilith นั้นน่ะจะมีค่า HP และค่า Attack ไปเลเวล 90 นะจะอยู่ที่ 13,402 หน่วย ค่า Attack จะอยู่ที่ 11,692 หน่วย และหากยัดโฟ 3 ดาวไปเต็ม 1,000 หน่วยเนี่ยค่าใส่ของนางในส่วนค่า HP ก็จะเพิ่มมาเป็น 14,402 หน่วย และค่า Attack เนี่ยจะอยู่ที่ 12,692 หน่วยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นค่า stat ที่สูงและสมดุลกันอย่างใช้ได้เลยเดียวนะครับส่วน art ของนางเนี่ยจะเป็นรูปเมลจังในชุดต่างๆครับที่ใส่ตั้งแต่ชุด original จาก Fate Extra ไปถึงชุดบัลเล่สีขาวแสนสวยที่นางชอบนั่นเองครับ art ของนางถึงจะธรรมดาไปหน่อยนะครับแต่ art สุดท้ายมันก็มีทีเด็ดที่เราเนี่ยได้เห็นส่วนสำคัญของเมลจังด้วยนั่นเองครับและสำหรับ servant ตัวนี้เนี่ยนางจะได้รับเสียงพากย์โดยคุณไฮยามิซาโอรินักพากย์ที่ผมอวยอย่างสุดใจด้วยนั่นเองครับอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลเบื้องต้นของเมลจังนะครับต่อไปเรามาดูในผล skill ของนางกันดีกว่านะครับ skill ในส่วนของ skill นั้นน่ะผมจะพูดผลของมันโดยอ้างจากเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเองว่าเซิร์ฟ NA เนี่ยจะต้องรอ skill ไหนในการปรับอีกทีนะครับหากจะให้นางเป็นร่างเมลที่แบบว่าโหดโคตรๆนะครับ skill ที่1นะครับผลของมันเนี่ยก็คือให้สถานะการหลบการโจมตีแก่ meltlilith เนี่ย2ครั้งอยู่3 turn และยังได้รับดาว critical ขึ้นมานะครับในตอนกดใช้ skill นั่นเองนะครับโดย skill นี้เนี่ยหากอัพไปเต็ม 10 แล้วเนี่ยมันจะให้ผลได้รับดาวมากขึ้นนั่นเองครับให้สูงสุดถึง 15 ดวงเลยทีเดียว skill ที่2นะผม skill นี้ผมจะบอกผลของตอนที่ยังไม่ได้รับการอัปเกรดกับตอนที่ได้รับการอัปเกรดมาเลยแล้วกันนะครับเพราะเซิร์ฟในตอนนี้เนี่ย skill นี้เนี่ยยังไม่ได้รับการอัปเกรดเหมือนเซิร์ฟญี่ปุ่นนั่นเองครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมบอกผลของ skill นี้ทั้ง2เวอร์ชันเลยแล้วกันนะครับผลของ skill นี้ตอนที่ยังไม่ได้รับการอัปเกรดเนี่ยก็คือ มันจะให้ผลเพิ่ม buff attack ให้กับตัว meltlilith 3 turn แต่มันจะมีข้อเสียนั่นก็คือเมื่อกด skill นี้ไปแล้วนะครับเมลจะโดนการลดเกราะลงมา 10%อยู่ 3 turn นั่นเองครับ โดยผลของมันหากอัพไปเต็ม 10 มันจะเพิ่มค่า attack ให้กับเมลมา 30%นั่นเองครับ อันนี้คือผลก่อนการปรับนะครับ มาดูผลหลังปรับกันนะครับ ผลของ skill นี้หลังปรับมาเนี่ย มันจะเพิ่ม buff ขึ้นมาอีกอย่างนะครับ คือไอ้ buff เพิ่ม attack ลดเกราะเนี่ยให้กับเมลเนี่ยมันยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อัพไปเต็ม 10 พวกมันก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผม แต่มันจะเพิ่ม buff ดาบบวกเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่ง buff นี้เนี่ยมันคือหาก meltlilith นะครับโจมตีธรรมดาเมื่อมี buff ดาบบวกอยู่นะครับ มันจะให้ผลเพิ่ม damage critical ให้กับเมลขึ้นมา 15%นะครับ อยู่ 3 turn ในทุกการโจมตีธรรมดาเองครับ skill นี้นี่ผมบอกเลยว่าโกงจัดเลยนะครับผม แต่เดี๋ยวเนี่ยเราค่อยมาขยี้กันทีหลังนะครับ ต่อไปเรามาดูผลใน skill ที่ 3 กันก่อนดีกว่านะครับ skill ที่3นะครับผม skill นี้เนี่ยผมจะบอกผลของมันหลังปรับเลยแล้วกันนะเพราะทั้งเซิร์ฟญี่ปุ่นและเซิร์ฟในตอนนี้เนี่ย skill นี้ของเมลเนี่ยได้ปรับมาแล้วนั่นเองครับ โดยผลของมันเนี่ยก็คือจะลด damage โฮกุของศัตรูทุกตัว 1 turn และจะให้ buff damage โฮกุให้กับตัวเมลขึ้นมา 2 turn นะครับแต่ skill นี้มันจะมีผลเสียนั่นก็คือ เมื่อกดใช้ skill นี้ไปแล้วเพื่อนในตี้เนี่ยของเราเนี่ยยกเว้น meltlilith นะครับจะโดน debuff ลด damage โฮกุ 50%อยู่ 1 turn นั่นเองครับส่วนผลของ skill นี้เมื่ออัพไปเต็ม 10นะครับมันจะลด damage โฮกุของศัตรูมากสุดถึง 50%และจะ buff เพิ่ม damage โฮกุให้กับตัว meltlilith มากสุดถึง 30%นั่นเองครับนี่ก็เป็นผลใน skill ทั้ง 3 ของ meltlilith นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปต่อกันกับผลในโฮกุเนี่ยเรามาดูผลใน skill ติดตัวของเมลกันสักหน่อยละกันนะครับ skill ที่1ครับได้รับผลเพิ่มการต่อต้าน debuff ขึ้นมา 17.5% skill ที่ 2 เพิ่มประสิทธิภาพของการ์ด quick ขึ้นมา 8% skill ที่ 3 เพิ่ม damage critical ขึ้นมา 10% skill ที่ 4 เพิ่ม damage 225 หน่วย และเพิ่มการต่อต้าน debuff ขึ้นมา 22.5%นั่นเองครับ skill ติดตัวของนางเนี่ยที่มีผลในเกมก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆเนี่ยมีอีก skill ติดตัวหนึ่งของนางครับแต่ในเกมมันไม่มีผลนะเพราะงั้นขอข้ามไปเลยแล้วกันครับต่อไปเรามาดูผลในโฮกุกันดีกว่านะครับโฮกุของ meltlilith นั้นจะมีชื่อว่าสารสวตีเมลเอานะครับที่โฮกุของนางเนี่ยจะเป็นโฮกุเดียวโจมตีต่อสู้ตัวเดียวนั่นเองครับและสำหรับโฮกุของนางนั้นจะมีผลอย่างอื่น นอกจากการทำ damage นั่นก็คือเมื่อโจมตีด้วยโฮกุเสร็จไปแล้วเนี่ยหากศัตรูมี buff อะไรอยู่นะครับโฮกุของเมลเนี่ยก็จะลบ buff อันนั้นของศัตรูออกไปนั่นเอง ส่วน overcharge ในโฮกุของนางนั่นก็คือเมื่อใช้โฮกุเสร็จนะครับมันจะเพิ่มประสิทธิภาพของการ์ด quick ขึ้นมา 3 turn นั่นเองครับ ยิ่ง overcharge มากเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มการ์ด quick มากขึ้นนั่นเองครับ และสำหรับโฮกุของเมลเนี่ยยิ่ง NP มาก damage ก็ยิ่งแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม ความเห็นหลังจากการใช้งานสำหรับ meltlilith นั้นนะอย่างที่ทุกคนที่ได้ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยก็น่าจะรู้ว่าตัวนางนั้นนะหากดูทั้ง skill และผลในโฮกุเนี่ยนางในเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยผมบอกเลยว่านี่คือ servant โฮกุเดี่ยวสาย quick ที่เก่งมากเลยครับคือดีทั้งตีสดและดีทั้งด้าน damage โฮกุอีกด้วยนะครับ คือต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับ ก่อนที่เมลจะได้รับการปรับ skill มาเนี่ย เอาแบบตอนเดิมๆเลยนะ คือช่วงนั้นนะผมคิดว่าเมลก็ทำหน้าที่ได้ดีในฐานะตัวแบกชั้นยอดแล้วล่ะ ถึงจะต้องกะจังหวะการใช้ skill หน่อยก็ตามนะ เพราะ skill ที่3เนี่ยแต่ก่อนของเมลเนี่ยมันจะต้องรอผล delay buff 1 turn ก่อน ก่อนที่จะรับ buff เพิ่ม damage โฮกุขึ้นมานั่นเองครับทำให้ตัวนางเนี่ยสมัยก่อนนะครับ ต้องกะการใช้โฮกุนั่นเองครับ แต่พอตอนที่นางเนี่ยได้ปรับรอบแรกเนี่ยเรื่อง skill อ่ะผมก็โอเคละทำให้มิวเก่งขึ้นนะครับไม่ต้องรอผล delay buff แล้วนั่นเองครับ และมิวเนี่ยยังมีการได้รับปรับแอนิเมชันโจมตีด้วยนี่ครับ คือสมัยก่อนเนี่ยมันก็โอเคอยู่แล้วล่ะ ถึงไม่ปรับผมก็ไม่ขัดอะไรนะครับ แต่ปรับมาก็ปรับในท่าโจมตีมาให้มันดูมีอะไรขึ้นนั่นเองครับ แต่การปรับ skill รอบของเมลเนี่ยสิที่ทำให้ผมรู้สึกว่าดีมยูเนี่ยน่าจะ simp ไฮยามินพอสมควรเลยนั่นเองครับ คือ skill ที่2เนี่ยที่ได้ปรับมาเนี่ยเดิมๆมันก็โอเคอยู่แล้วล่ะ แต่พอปรับมาเท่านั้นแหละครับโกงบรรลัยเลยล่ะครับ เพราะหากเอาเมลไปเล่นเป็นตัวตีสดเนี่ยเอาไปโซโล่ก็ดีหรือจะเอาไปเล่นกับ sup ก็ดีเนี่ยบอกเลยนะครับพายุการตีติด critical ของเมลเนี่ยจะ stack กันจนตีติดคีทีได้เป็นแสนๆเลยนะครับ ผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ 4-5 แสนเลยล่ะ ผมบอกเลยนะครับ คือปรับมาแล้วทำให้เมลเก่งแบบไม่มีเหตุผลจริงๆครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเมลเนี่ยผมก็เล่นมาเรื่อยๆครับถ้ามีโอกาสนะครับเพราะนางก็แบกพอสมควรเลย ผ่านด่านยากที่เจอด่านคลาส4อาชาก็ได้เมลเนี่ยแหละช่วยเคลียร์ในสมัยแรกๆที่เล่นเกมนี้รวมถึงตอนนี้ด้วยนะครับคือตัวนี้มันจบในตัวเองได้นะครับมีทั้ง skill การเอาตัวรอดมี skill เพิ่ม damage ทั้งแบบธรรมดาและโฮกุ ผลในโฮกุก็รุนแรงนะครับ และหวังพึ่งได้พอสมควรเลยนะครับ แต่เรื่องผลในโฮกุเนี่ย ถ้าปรับได้ buff crit ก่อน หรือลบ buff ศัตรูออกก่อนได้ด้วยเนี่ย บอกเลยว่าเมลเนี่ยจะเป็น servant ที่มหาเทพเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่า ultimate servant เลยล่ะ และตาม sense ของผมเนี่ย ผมว่าดีมยูเนี่ยอาจจะหาเรื่องปรับให้เมลในส่วนนี้อยู่ก็เป็นได้นะครับ ผมนี่เก็งรอเลยนะครับถ้าเมลโดนปรับเมกเนี่ยผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะ เพราะดิมยูเนี่ย simp ไฮยามินแบบผมยังไงล่ะครับ <laughs> คำถามที่พบบ่อย ควรเปิดหา servant ตัวนี้ดีไหมสำหรับตัวนี้นะครับถามว่าควรเปิดหาไหมนะครับเอาตรงถ้าไม่นับเรื่องอวยนะครับนับแค่เรื่องการใช้งานเนี่ยผมว่าควรเปิดนะครับเพราะ servant ที่เป็นลูกรักดิมยูแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเรามีแต่ได้กับได้นะครับหากนางยอมออกมาหานะครับคือความสามารถของนางเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นผมคิดว่าควรเปิดหาอย่างที่สุดเลยละครับผมสำหรับตัวนี้นะเปิดหา servant ตัวนี้กี่ NP ดีโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยสำหรับเมลนั้นน่ะเอาตรงเลย NP1 ก็เก่งพอแล้วล่ะครับ damage โฮกุหวังพึ่งได้แบบน่าพึงพอใจเลยทีเดียวแต่ถ้าใครอวยนางจะลองเปิดหานางให้ NP เยอะขึ้นก็ไม่ว่านะครับถ้าหากนางยอมออกมาหาต่อนะแต่สำหรับผมที่แนะนำในคลิปนี้เนี่ย NP1 ก็พอแล้วนะครับอัพ skill ไหนนำดีสำหรับตัวผมนะผมจะอัพ skill 2นำนะครับและต่อด้วย3นะครับส่วน skill 1เนี่ยเอาไว้หลังสุดเลยนะครับไม่ต้องรีบอัพ skill 1ก็ได้นะเพราะงั้นเนี่ยใครได้นางมาเนี่ยก็ลองอัพ skill 2 3 1 ก็แล้วกันนะครับ
邪魔者にはそろそろご退場願おうかしら。これなりは五元流。すべての楽を飲み込む星。消えなさい。サラスバティ、メルトアウト。
อ่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของความสามารถของหนูเมลที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้นะครับ สรุปโดยรวมเนี่ย ใครที่กำลังมองหา servant โฮกุเดียว ที่เอาไว้ตี 4 คลาสจตุระอาชาอยู่เนี่ย ตัวนี้ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดเลยนะครับ นางทั้งเก่งทั้งน่ารักรวมถึงคนพากย์ด้วยนะครับ ก็น่ารักเหมือนกันครับ บอกเลยว่าเสียงพากย์ของเมลจังเนี่ยทีเด็ดจะจัดเลยนะครับใครอยากฟังเฮมินพากย์เป็น character สาย S เนี่ยหนูเมลเนี่ยแหละครับตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับผมเพราะงั้นตัวนี้นะครับลองเปิดกาชาเสี่ยงโชคหาดูได้เลยนะครับผมเอาใจช่วยนะขอให้โชคดีนะครับ และใครนะอยากรู้ประวัติความเป็นมาเป็นไปของ meltlilith เนี่ยว่านางเนี่ยเกิดมาได้ยังไง แล้วมีประวัติอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปเปิดแฟ้มวีรชนของ servant meltlilith ได้เลยนั่นเองครับผมฝากคลิปนั้นด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับถ้าหากว่าใครอยากเพิ่มเติมอะไรเสริมอะไรตรงไหนนะครับหรืออยากจะระบายอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้เลยนั่นเองครับและหากใครดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ผมกันคนละครั้งและกดแชร์ผมกันเยอะๆด้วยนะครับผมส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับส่วนใครที่อยากติดตามผมเนี่ยก็มาติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook Pierrot23 เลยครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปในวันนี้คงมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ